ตัวนี้เป็นวิดีโอ นะครับผมเป็นปากนะครับช่องปากช่องปากดูช่องปากมีฟันด้วยนะ ฟันก็น่าจะเป็นยาง เออมันขยับปากได้เฮ้ยเหมือนน้องเหมือนจะร้องไห้เลยดิ <laughs> นี่ไงมันขยับปากได้ขยับปากได้ ครับขยับปากได้ นะ สวัสดีครับผมจ่าซอยนะครับนะครับมือนี้มาพอกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ ห่างหายกันไปเดินเดินนานนะครับผมนะมือนี้นะครับผมผมพาทุกคนไปเบิ่ง อัปเดตราคาตุ๊กตายางนะครับผมเนาะว่า เดี๋ยวนี้มันราคาเท่าไหร่แล้วราคามันขึ้นหรือมันลงนะครับผม ราคานี้เป็นราคาจากคนขายจริงนะครับผมเนาะใครสนใจก็ สั่งกันไหนนะครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะทิ้ง กลุ่มไว้ให้คือเก่านะครับผมมาถ้าพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยครับผม Let's go โอเคนะครับผมห้องเขามาในกลุ่มแล้วนะครับผมนี่นะครับผมหน้าตากลุ่มเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้นะครับผมเออเขาอ่านไม่ออกนะครับผมนะมา รูปหน้าปกกับไม่ใช่ตุ๊กตาครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะครับผมนะอันนี้เขาก็เป็นผู้ดูแลนะครับนี่ผู้ดูแลนะครับผมนี่นะครับผมน้องคนนี้สองวันที่แล้วนะครับผม ดูภาพจากดูโพสต์นี้ดูโพสต์ ซิลิโคนเล็กแปดสิบห้าเซนนะครับผมแปดสิบห้าเซนนะครับ อ๋ออันนี้มัน ซิลิโคนเล็ก ตัวนี้มันตัวแปดสิบห้าเซนแปดสิบห้าเซนอันนี้คือ ลูกบอลเล่ลูกบอลเล่คือประมาณนี้แปดสิบห้าเซนก็ประมาณ ประมาณนี้ นะประมาณนี้ประมาณนะเท่านี้นะ เนาะ ก็ถือว่าตัวเล็กๆนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปราคาราคาเขายังไม่ไม่ได้ลงบอกนะนี่ถ้าเราสนใจเราก็จะ ทักไปถามเขาได้นี่นะครับผมราคานะครับผม ทั้งตัวงานดีบอดี้สวยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นสองหมื่นแปดนะครับผมใช้งานได้หนึ่งช่องนะครับอันนี้สองหมื่นแปดนะตัว เท่าไหร่วะ ยี่สิบแปดเซนนะครับผมไม่น่าใหญ่มาก นะครับผมดูเพิ่มเติมทวิตนะครับใครอยากได้ก็ครับทักถามเพจได้นะครับผมนะเดี๋ยวเราก็ไปตัวต่อไปครับ ตัวนี้ ซีซั่นยี่สิบสอง body ร้อยหกสิบสอง ร้อยหกสิบสอง ก็น่าจะประมาณ เนี่ยสูงร้อยหกสิบสองนะครับผมตัวนี้ ราคาอันนี้เป็นสาวอวบอึมนะครับราคาพิเศษ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น หกหมื่นหกนะครับผมหกหมื่นหกนะครับตัวนี้เนี่ย โอ้นี่หกหมื่นหกนะครับผมราคาพิเศษนะครับผม ราคาเต็มนะครับผมโปรโมชั่นสำหรับช่องนะครับผม ฮาโลวีนฮาโลวีนนี่ปะ แถม อัปเกรดฟรีเฉพาะการสั่งซื้อตั้งแต่วันที่สิบห้านี่รายละเอียดแล้วเขามีให้นะครับผมนะ พร้อมราคานะครับผมเออครึ่งตัวนะครับผมหนักสามกิโลนิดๆข้างในไม่ธรรมดานะครับผมนะราคาพิเศษหน่วยสิบร้อยพันอันนี้ สามพัน นะครับผม สามพัน สามพัน นะครับผม นี่ไงสองวันตัวนี้ตัวเล็กเราดูไปแล้ว ตัวนี้สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะครับผมครับ F ครับ F นะครับผมราคา มีออปชั่นแถมนะครับผมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหกหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับผมหกหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับดูดิ มอไซค์คันหนึ่งคุณเด้ผู้ชม นะครับตัวนี้ ตัวนี้เท่าไหร่วะตัวนี้สามหมื่นสี่นะครับผมนางฟ้าใช่ป่าวะตัวนี้สามหมื่นสี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับผมสามหมื่นสี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบเซน ตัวนี้ เขาจะลงรูปนะครับแล้วก็จะมีราคารูปเพิ่มเติมในทวิตนะครับผมตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับผม ราคา หกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าก็สูงเท่าเท่าคน โดยปกตินะครับ แต่ราคาดีหกหมื่นห้าพันเออ เนี่ยรายละเอียดนะครับผม เราสามารถสั่งได้ อันนี้เป็น เครื่องเล่นใหม่เครื่องนวดอัตโนมัตินะครับผมเดี๋ยวมาดู นี่ตัวอย่าง สำหรับผู้ทดลองเข้าวงการนะครับ เฮ้ยอันนี้มันสำหรับผู้ทดลองเข้าวงการรายละเอียดค่าข้อความได้ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นตัวนี้หมื่นหกนะครับผมสำหรับผู้ทดลองนะ ตัวนี้ไม่ยังไม่มีราคาป่ะ ตัวนี้หกวัน เนี่ยตัวนี้ก็ ไม่มีราคาเขาไม่ลงราคาวะ เนี่ยตัวนี้นะครับผม หกหมื่นหกพันแปดร้อยนะครับผม สูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซน หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนนะครับ ตัวนี้เก้าร้อยนะครับเก้าร้อย มาดูมาดูเนี่ย ตัวส่วนคนนี้นะครับผมคนนี้ สูงร้อย สูงร้อยหกสิบแปดนะครับผม ครับ E นะครับผม ตัวนี้หกหมื่นเก้าพันสองร้อยนะครับผมนะ ก็ประมาณเจ็ดหมื่น เห็นไหมดูดู ด้านหลังนะครับเหมือนคนมากเลย ดูผิวเผินเนี่ยมันเหมือนคนมากเลยตัวนี้ งานอื่นบ้างแบรนด์ราคาแรงอีกตัวนะครับ ตัวนี้เป็น สี่หมื่นถึงห้าหมื่นนะครับผม ตัวนี้หัวซิลิโคนบวก body แถบราคาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นนะครับ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นนะ ก็ถือว่าโอเคนะ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นนะ แต่มันก็ยังแพงอยู่ดีว่ะ ส่วนตรงนี้ ตัวนี้ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้นล้นมือก็ สี่หมื่นสามพัน ตัวนี้ สี่หมื่นสามพัน นะครับ สี่หมื่นสามพัน นะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนครับอีกนะครับผมนะ ใช่เหรอ ซื้อวันนี้ฟรีไปเลย โอ้ ตัวนี้ส่วนลดหรือเปล่าวะ ตัวทีตัวทีผมราคาผิด ตัวนี้แก้ไข ตัวนี้ แปดหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยเนี่ย ราคาพิเศษเนี่ย ตัวนี้มันน่าจะ ล้นล้นงี้ก็ มันมีสองราคาวะ เออ ก็ตามนี้นะ <laughs> ตัวนี้เป็นวิดีโอ นะครับผม เป็นปากนะครับ ช่องปาก ช่องปาก ดูช่องปาก มีฟันด้วยนะ ฟันก็น่าจะเป็นยาง เออ มันขยับปากได้ เฮ้ย เหมือนน้อง เหมือนจะร้องไห้เลยดิ <laughs> นี่ไง มันขยับปากได้ ขยับปากได้ ครับ ขยับปากได้ นะ อันนี้แอดมินเขาลงเองเลยนะครับผม อาจจะไม่มีเสียงเนาะ มันขยับปากได้นะครับ ส่วนน้องคนนี้ หัวใหม่ครับ หัวใหม่ น้องคนนี้ หกหมื่นสองพันห้าร้อยบาท หก หกหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับผม สำหรับคนนี้นะ ถือว่าแรงนะ ราคาแรงอยู่นะ ไม่มีหลักพันนะ ก็ตามภาพเลยครับ ตัวนี้เป็นเพิ่มเติมนะครับผมนะ โอ้แม่เจ้า ตัวนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับผม เลือกได้สามแบบนะครับผม แทงหูแทงตาหดหน้าอก ริมซิลิโคน นะครับผม ตามนี้ ออปชั่น โปรแถมนะครับผม ห่วย ตัวนี้ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับผม ส่วนตัวนี้ เอ เอ็กซ์ บี แถมของเพียบนะครับ ดูใต้ในคอมเมนต์ ตัวนี้ของแถมเพียบราคาก็น่าจะเป็น ไม่มีเลย เริ่มต้นที่สองหมื่นนะครับ ตัวของ body ร้อยร้อยอันนี้บอเฉพาะ body หนึ่งร้อยเซนเริ่มเติมต้นที่สองหมื่น ตัวนี้ทั้งตัวหกหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับผมหกหมื่นแปดพันห้าร้อยตัวนี้ ราคาแพงสุดจริงว่ะ ส่วนคนนี้นะครับผมเนี่ยปกติก็ต้องลงมาร้อยหกสิบเซนสี่หมื่นเจ็ดมาจำได้นะครับผมสอบสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดของแถมได้ครับผมเนี่ยเนี่ย เนี่ย ตัวเท่าคนนะ สูง ร้อยหกสิบนะครับผมสี่หมื่นเจ็ดพันนะครับใครสนใจเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับผมไม่มีปลายทาง เจ็ดหมื่นเก้าพันดูดิ สูงร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดก็ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบสามก็เท่าผมประมาณนี้ <coughs> สวยๆตัวนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรมากมายเลยด้วยกันนะครับผมภาษาภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกอันนี้น่าจะเป็นยี่ห้อแบรนด์นะครับผมอันนี้เป็นชื่อตัว นะครับแปดหมื่นเก้าพันนะครับผม ตัวนี้แปดหมื่นเก้าพัน เจ๊เจ๊ โอ้แม่ มันเท่าแบบ มอไซค์คันหนึ่งเลยนะเนี่ย ตัวนี้ หกหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับผม สำหรับค่าตัวนะครับผมนะ เอเพิ่มออปชั่นเสริมๆราคาประมาณนี้นะครับผม มันมีทองแต่งด้วยนะ นี่นะครับผม หกหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับผมตัวนี้หกหมื่นแปดพันห้าร้อย ช่างสวยงามจริงๆนะครับมีเยอะนะครับผมตัวนี้ ร้อยหกสิบสามนะครับผมหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยบาทนะครับผมชาว จีนนะครับผม โอเคนะครับผมมีเยอะแยะนะครับผมมีเยอะนะครับผมเนี่ยใครสนใจก็มาดูได้นะครับผมรายละเอียดต่างๆนะครับผมกับราคานะครับผมเดี๋ยวผมเอาลิงก์กลุ่มแล้วก็ซื้อซื้อกลุ่มไปไว้ให้นะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็ เนี่ยสวยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับมาอัปเดตราคานะครับผมเนาะราคารู้สึกว่าราคาจะพุ่งขึ้นนะครับผมแต่ก่อนผมดูประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น เองนะครับผมตัวนี้มันมีแต่ หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น นะครับผมเนาะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับผมเดี๋ยว ถ้ายอดวิว ถ้าคนชอบก็จะมี อี พี ต่อไปนะครับผมนะถ้าไม่มีก็ไม่มีนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผมบ๊ายบาย มีแต่สวยๆอยากได้ทั้งนั้นว่ะแต่ไม่มีงบ กดซับน้อย